สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เราก็มาขนยางนะคะ เอาไว้วันพรุ่งนี้นะคะจะมีรถมาเอานะคะ ไปพะเยานะคะ ทุกคน ด้วยที่ทำไมเราถึงต้องขนยางไว้ในร่มนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้นะคะ ถ้าฝนตกนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะขนได้นะคะ มาเข้ามาแต่เช้านะคะ เราก็เลย จะต้องขนยางนะคะ ไปไว้ในร่มก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ เพื่อเวลาตั้งนะคะ จะได้ไม่เสียหายด้วยนะคะ ทุกคน เพื่อความสะดวกในการตั้งด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของ เวลาที่เราเลือกยางนะคะ เลือกยางเราไม่ได้ยกทั้งแถวนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ยกทั้งแถว เราจะเอายางที่เอาไปแล้วนะคะ เอาไปปลูกได้นะคะ เอาไปปลูกแล้วก็โตเร็วเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเอายอดนะคะ ไม่สวยนะคะ ยอดแบบนี้นะคะ หรือว่า เอายอดที่ประหลาดแบบนี้นะคะ ไปก็ จะทำให้ยางที่เอาไปปลูกไม่โตนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเลือกนะคะ เลือกแต่ละแถวแต่ละแถวแบบนี้เลยค่ะ แต่ละแถวก็จะเยอะๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็จะ เลือกนะคะยาง นี่นะคะ แผนกยกนะคะ แผนกเลือกนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น อาแตงนะคะ เลือกนะคะ อันนี้เขาจะเลือกแบบไหนน่ะอาแตง
ต้องเลือกใบแก่ๆต้นที่เอาไปปลูกต้นที่สมบูรณ์
จะดูใบแก่นะคะทุกคน
ต้องเอาใบแก่ไป ปลูก
อันนี้นะคะเป็นอันนี้มันเป็นอะไรเป็นอะไรอาเตียง
อันนี้โดนเป็นใส่ปุ๋ยกัดไปใส่ปุ๋ยหนักไปหน่อยนึง
ใส่ปุ๋ยหนัก
มัน
แต่โดยรวมแล้วมันไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่โดยรวมแล้วไม่เป็นอะไรเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวก็เกิดใหม่ของมันอันนี้ก็เสียไปไม่เป็นไร
จ้าเพราะว่า ใบแบบนี้นะคะ ถ้า เขาร่วงเขาก็จะร่วงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนิดนึงนะคะ
ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป
แต่ถ้าเกิดเขาเอาไปลงดินแล้วฤทธิ์ของปุ๋ยจะทำให้พุ่งนะคะ
มันก็ เจริญเติบโตเร็ว
จ้ะเจริญเติบโตเร็วเลยนะคะ เพราะว่า
3 6 7
ที่เราใส่ปุ๋ยไปนะคะ เขาก็จะอยู่ ในถุงนะคะ นี่นะจะเห็นใบด่างๆแบบนี้ไม่เป็นอะไรนะคะ ทุกคนเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะ นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ
ไปจ้าแต่ทำติ้วน้อยให้พูดว่าเหมือนไม่ไหว
เดี๋ยวขี่กระทืบเอา ไปไหนเลยอ่ะเกะกะอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวพอดีเรา จับติดกับพอดีเราแต่งไว้สวยงาม ไม่ต้องมาเป็นแต่ง
ใช่ อันนี้ที่เราเลือกไปนี่ไม่ได้เสียนะคะ
ไม่มีเวลา
ทุกคนที่เรายังอยู่นี่ไม่ได้เสียนะคะ แต่ว่าอันนี้เขายัง
ใบยังใช้ไม่ได้ ยังไม่
ใช้ไม่ได้
ใบยังอ่อนอยู่
เรายังไม่ให้ไปปลูกนะคะเอาเวลาที่เราไปปลูกจะต้องใบแก่นะคะ ทุกคนใบแก่เอาไปได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ที่อยู่นี่ก็เดี๋ยว เขาก็จะโตโตนะคะ แล้วก็ใบแก่เขาก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เราเลือกอันสวยๆไปก่อนเท่านั้นเองนะคะ ที่เราใช้ได้นะคะ เพราะตอนที่อันที่เหลืออยู่นี่เขาก็จะสวยขึ้นมาเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะแผนกเลือกนะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
เนทครับ
ชื่อเนทนะคะ อายุเท่าไหร่คะ
15ครับ
15อันนี้เก่งมากนะคะแมคโครไม่เคยขับได้หมดนะคะ คนนี้นะ
อย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขามาดูแล้วเดี๋ยวจะ อายเขา
<laughs>
2 4
นี่นะคะ เลือกยางนะคะ
8 10 2 4
เดี๋ยวเราไปดูตรงตั้งยางกันนะคะ ว่าเขาจะไปตั้งตรงไหนนะ นี่นะคะก็จะเป็น ข้างหลังที่เราตั้งยางนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คนนับนะคะ อันนี้คนนับจดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะแผนกตั้งยางของเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ทางนู้น
อันนี้ที่เรายางที่เราคัดมาแล้วนะคะสวยๆค่ะ ใบจะประมาณนี้เลย ยางสวยไหมพี่เต็ง สวยนะคะ คนตั้งบอกสวยค่ะ อันนี้ตั้งสองคนนะคะ ทันพอดี อันนี้คนยกนะคะ ยกมาทีเดียว20เลยนะคะ ทุกคนอันนี้
ถึง
นี่นะคะ เห็นไหมคะ
ใบอันบนน่ะเด็กใบอันบนนั่นน่ะเสียน่ะ
นี่นะคะ
เออนั่นแหละ
กินปุ๋ยเยอะไป
ใบขาวๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ นี่เขาใส่ปุ๋ยเยอะไปนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปลงดินแล้วก็โอเค เขาก็จะโตเลยนะคะ
ต้องหาไม้มาตรงนี้แล้วมั้งเนี่ย ถ้างั้นถ้าตั้งแบบนี้จะฮุบเข้าไปเรื่อยๆนะ
ตั้งแต่วันที่1นี่นะเขมรลาว
แม่
เขาไม่ทำแล้วเขาทำนั่นเรา
<laughs> อันนี้ลบไม่ได้นะจ๊ะ
สอง เออก็ไม่ทำไป
โอ้โหนะคะนี่นะคะ20ต้นนะคะนี่ คนนี้นะคะ
ไปก็ให้ตักให้เมีย10 ต้น 20 ร่วนขึ้นรถอ่ะ
เหรอ โอ้โหไม่ไหว
10 ไม่มี เดี๋ยว
20 10นี่ก็สุดยอดหลังแล้ว
20 20 20
นี่นะคะจะเห็นใบสวยๆนะคะใบอย่างนี้ นะคะก็เริ่มแก่แล้วนะอันนี้เอาไปได้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะบ้านสวนยางนะคะนี่นะคะ ยามเย็นๆที่เราเลือกยางกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ลุงติ้วหาย ลุงติ้วเอากีปิดหน้า
เดี๋ยวไปเจอเจ้านี่อยู่พอดี ทั่วโลกเลย รู้หายอยู่ที่ไหน
ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะว่าคลิปหน้าเราจะมีเรื่องยางนะคะมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ